นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
อย่าถาม <laughs>
ผู้เรื่องไว้ โอ้ย เขาข่าวเติมอยู่เต็มเฟซอยู่
เห็นอยู่ยามมื้อเช้าข่อยนอนหลับแล้วแล้วแถลงข่าว
ต่อไปพี่ทุกคนรอขอบคุณครับลีโอขาวอีหลีลูก
มื้อนี้มีสูตรขาวมาบอกครับอยากขาวเบิ่งไหลก่อนเดี๋ยวจักหน่อย
อยากขาวทักแชท
อยากขาวทักแชท
วันนี้เรามาทำอะไรลีโอ ตอน4 โมงนิดหน่อย ที่เรียกเขาว่าเขาสิมาไหลตั้งแต่บ่าย 3คนละครับพี่น้อง
แม่นครับ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเพราะว่าลีโอยังงันท่าลงผิววันแล้ว
อุ้ยข่อยมาแต่ ข่อยมาตรงเวลา
ลงผิวแต่เศร้าแม่นบ่
แม่ลงผิวแต่เช้าแล้ว
ยังมาโหดเนี่ยคุณพ่อกินพอแล้วครับ
กินข้าวแล้วครับ
ได้อะไรกินครับ
ก็ของเมื่อวานที่งานนั่นแหละเก็บมา
<coughs> เขากล้องบ่ครับพ่อ
ครับ
มื้อนี้พักผ่อนที่นั่น
ครับเพิ่งตื่นนี่จะซักผ้าต่อ
อ๋อ คุณพ่อเซิร์ฟเฟอร์นะครับผมเพิ่นมาพักที่นี่นี่ คุณพ่อเซิร์ฟเฟอร์เพิ่นก็ถามข่าวถามข่าว <coughs> อันนั้นไม่ใช่ป่ะ อันยังก่อน โอ้โทรหาก่อน มื้อนี้สิมี มอบรางวัลให้ คนขยันนะครับคนขยันในออฟฟิศ
เราอยู่นี่ละคนขยันอยู่นี่ละ
คนขยันอยู่ในออฟฟิศอยู่ใส่นอเดี๋ยวหาก่อน
ขาวมากครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาดูแบบเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องอีกจักหน่อย
ซื้อแม่นบ่วะ แม่นวันนี้วัน
กล้องชายแท้บอบอครับ
เอาเยาว่า
ระหว่าง บอใช่
ใช่แท้นะเนาะบ่จักบอกพญาเซิงได้นี่เข้ามาครับพี่น้องเข้ามา
บ่ใช่แท้ดอกแต่ลูกศิษย์
บอกไป
ครับ
เขากำลังโทรหาคนที่ อยู่ไสนอ
เข้า
อยู่ไหนน่ะ
ห้องอยู่ไหนชั้นสองด้วย
ชั้นสอง <laughs> ขึ้นมาชั้นสามแน่
มีผู้อยากเห็น
มีคนอยากเห็น
ฮัลโหลครับโอเคครับ
โอเค
ผมเดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาให้
ชั้นสามครับ
แต่ว่าขึ้นมาชั้นสามนี่นะ
พี่ผู้หญิง
เดี๋ยวก็บอกมา
ใช่ครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน
มาขึ้นมาชั้นสามนี่เร็วๆ
ป๋า ป๋าป๋า
ขึ้นมาชั้นสามเร็วๆ
อยู่สองเนี่ย
อยู่ห้องไหน
สบายดีพี่น้อง
ดี
จำได้บ่ บ่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาวิมักอยู่ในกล่องเนี่ยนี่ หน้าขาวเนียนอองตอง
วันนี้นะครับผมรายงานตัวเนี่ย
สวัสดีครับแมนธีรยุทธ์นะครับคนเก่าคนเดิม
แม่นธีรยุทธ์นะครับผมได้มาอยู่โตเกียวจักกันจักมือแล้ว
ห้ามือ
ห้ามือแล้วมาอยู่โตเกียว5วันนะครับผม
ใช่ครับ
มาอยู่โตเกียวหามือ
ใช่ครับวันนี้วันที่ห้า
ได้หยุดมือหนึ่งมือว่านมาก่อนนี่ก็ได้ทำความสะอาดแม่นบ่
เวียนครับ ใช่
เฮาก็เลยสิมาให้รางวัลคนทำความดีนะครับผมอยู่ออฟฟิศเฮาก็
ทำความสะอาด
สนับสนุนไปนะครับโอ้นับเหรียญก่อนบาทนี่
อุ้ยมือหนึ่งหมดเหรียญน่ะ
เอาสิเดนับเหรียญ
เอา
ก็เป็นปึกเป็นแบ่งโลด
นับเหรียญ
สวัสดีนะครับ
อันเฮ็ดอันความทำความสะอาดกับไผเฮ็ดคนเดียวบ่
เห็นว่ามันลูกขับรถ
อ๋อเฮ็ดว่าคุณลงขับรถเนาะ
เมียน
คุณลงขับรถไปไสเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
มันเป็นนอกในของคุณบอก
เอาเพื่อกระลงไปบางอันนี่สิ
ก็ซั่นก็สิได้แบ่งกันเด้นี่
อ๋อ TikTok เพจใช่ไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวคุณพ่อขึ้นมาจังเอาจัง
ไม่ได้ทำคุณพ่อต่างหากอะไร
รับ
เพื่อนหนูยิ่งใจแล้ว
อ่ะ นี่รางวัล
ขอบคุณคร
นำใจเด้อ
เล
ับขอบคุณ
เด้อ คนิทำความดี
ศ
พี่ก้องวายุนะครับ
<coughs> ปกติบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ยากส่วนศิลปินส่วนสิได้ว่างมาเฮ็ดก็ดนๆเทื่อก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ด
เวลาพักผ่อนกับบ่มีแล้วเนาะ
ออฟฟิ ศก็เลยมุนแอบแฮบก็เลย น้องเพิ่งเข้ามานะครับผมก็เลยมาเฮ็ดด้วยความแบบว่าว่างบ่มีแนวเฮ็ดแม่นบ่
เป็น คนตื่นแต่เช้าอยู่แล้วไง
อ๋อ
บ่มีแนวเฮ็ดบัดนี้หาเฮ็ดแนวเฮ็ด
ก็เลยหาแนวเฮ็ดก็เลย
แม่น
ทำความสะอาดดีกว่าเพราะว่าเห็นพื้นมันดำเห็นพื้นมันหยังแม่นบ่
แม่นครับนอนแบบเมื่อยซื่อ
ดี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 ก็ได้ให้รางวัลน้ำใจน้องไปอันนี้
ขอบคุณนะครับ
อายุเท่าไหร่
ให้เรียกกันประมาณเป็นอ้ายปีหนึ่ง อายุ26 อายุ26 เนี่ย
26 เอาเป็นหมู่กัน
42เออ 42
42เป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกันนะครับเกิด42นำกันนะครับ
เหมือนกัน ได้ว่าเกิดก่อนกรกฎา
อ๋อ
อันนี้
อันนี้เกิดเดือนพฤศจิเกิดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ
พฤศจิกา
ก็ให้เลยให้รางวัลน้ำใจครับผม
ขอบคุณครับ
มาครับเขามาบัดนี้พี่น้อง บ่าวแม่นไอแม่นไอแม่นครับไอแม่น
ไอแมน
ไปฝาก
ไอแม่น
ไอแมน
ฝาก ซื้อเพจซื้อเฟซเนี่ย
ตอนนี้ทำแค่เฟซนะครับแมนอุ้ยไม่ได้ไม่บอกแอปฟ้านะครับแมนธีรยุทธ์นะคร
ได้อยู่บอกได้อัยู่
บ
<coughs> หลายจากความแท้ครับแม่นครับคนหูผู้ดีครับมาอยู่กับบอสกับหูผู้ดีครับอยู่สู่สุคน
เพิ่งเข้ามาได้ว่า หาหมื่นคนติดตามประมาณ
หามือนะครับ
17,000 แล้วครับ
เพิ่มขึ้นมา 17,000แล้วมาจากเดิมขึ้นมา
ตอนนี้ทะยานเข้า50,000 แล้ว
เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ
ย ตอนนี้คนติดตาม ตอนนี้คนติดตาม เยอะมากนะครับผมเพิ่งเข้ามาเกือบหมื่นเกือบ20,000แล้วนะครับ
ต่อก็ขึ้นมาเรื่อยๆต่อเนี่ยที่แรกกัน700กว่าตอนนี้2,500 แล้ว
มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ปาดเล
เลิศ
คร
ยั
บ
ฝากเขาไปกดติดตามน้องในเด้อ
ขอบคุณพี่แม่ๆนะครับ
มา มือนี่ เขาสิมาคุยกับลีโอต่อนะครับผมเป็นอย่างคือ เฮ็ดแบบนี้
เจ้าแสงเงินข่อยบอก
ฮะ เป็นอย่างคือได้ทำแบบนี้
อืม
เป็นอย่างคือเฮ็ดแบบนี้เอา ฮู้บ่ว่า
ข่อย
<coughs> ฮู้บ่ว่าคนในค่ายมันคือแบบ ดูหมองเศร้าไปเลย ลีโอเป็นอย่างคือต้องทำร้ายคนอื่นแบบนี้โดยทางอ้อม
บ่
ฮะ เป็นอย่างคือทำแบบนี้ฮะ
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดหยังมันเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายที่จะเฮ็ดผู้หญิงท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ลีโอ
เป็นหยัง
จักปีตอนเหนียว
ข่อย16 ปีแล้วพี่น้อง
16 ปีนี่ 16 นี่ม.3บ่หรือม.4 อ๋อขึ้นม.4
แม่นครับ ม.4
แล้ว
แม่นครับ
16ปีขึ้นม.4 แล้ว ปัด
ม.4 แล้วสิขึ้นม.5
อ๋อจบม.4 แล้วจะขึ้นม.5 แล้ว
ใช่ครับ
คือได้ข่าวว่าไปเฮ็ดผู้ใดท้อง
ไปเฮ็ดผู้หญิงท้อง
อ๋อ
ผมหลวมตัวไปหน่อยครับ
หลวมตัว หลวมตัวก็เป็น บอแมน
บ่แม่นเว้าหยอกพี่น้องซื่อๆ
เป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นเด็กน้อยอยู่เขาห้ามมีเพศสัม
แม่น มันแสบเพื่อนกับเจ้า
บ่เกี่ยวบ่เคยสอน ว่าไว้เฉยๆนะครับ เอาเรื่องหัวมวนไปนะครับเอาหยอกน้อง
เฮาเอาสูตรกันมาได้ไปหันได้ไหม
ได้แล้ว <coughs> ตอนนี้
มันมี
มาถามเคล็ดลับของลีโอว่าลีโอเป็นอย่างคือขาวแท้ ลีโอทำไม ผิวขาวจังทำไมมีออร่าจังทำไม เพิ่งตื่นขึ้นมานี่ทำไมมีออร่าแท้ ตื่นขึ้นมาจากนอนอยู่หลับๆนี่ตื่นขึ้นมา เอาลีโอลงรถ คือขาวตลอดเวลา พี่น้องอยากรู้ว่าเป็นอย่างลีโอคือขาวตลอดเวลาลีโอใส่อย่างลีโอกินอย่างลีโอรับประทานอะไร <coughs> พี่น้องสิได้มาหูมือนี่
แม่นพี่น้อง
ใน921ท่านนี่ครับฝากกดหัวใจคอหัวใจเข้ามารัวๆหนักๆกดหัวใจรัวๆเข้ามาครับ เป็นไปบ่ได้แน่นอนครับลีโอสิไปเฮ็ดคนท้อง เป็นไปบ่ได้แน่นอนครับข่าวนี่ข่าวปลอม <coughs> มีคนขึ้นตะกร้าให้เราบ่น้อนี่
กะ ผ่าจักหน่อย
วันนี้นะครับผมเรามานำเสนอ ว่าลีโอเป็นอย่างขึ้น ขาวจังขึ้นเนียนจังขึ้นนุ่มจังเบิ่งที่เหลา
นี่
อุ๊ย
ข่อยก็สิมาบอกเจ้าว่าให้ใส่อีหยังอุ๊ยลืม อันนี้มีตะกร้าอย่าเฝ้า ว่าในเสนอสินค้าว่าเป็นหยัง
ได้เดี๋ยวก็ขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
นี่เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้น
เดี๋ยวโทรไปถามให้ขึ้นให้ มีไผสนใจบ่อยากขาวอยากเนียนคืออันลีโอบ่
นี่ผิวจริงพี่น้อง <laughs> ใบท่าอย่างเลยนี่เห็นไหมนี่
ขาวจนดอน
มันอยู่กับฟิลเตอร์นะครับมันใส่ฟิลเตอร์พร้อม
มันซีฟิลเตอร์พร้อมแต่ว่าอ้ายขึ้น
ถ้าผิวจริงคือแบบ
บ่ดอนซะนะ
เอาผิวมันคนละอันนี้เขาดูแลเจ้าของ
อ๋อ ลีโอเป็นคนผิวขาวนะครับแล้วก็ลีโอไปทาผิวขาวเพิ่ม
งาน
มันก็เลยขาวบ่
แม่นพอมีสูตรเด็ด
อ๋อสูตรเด็ดเคล็ดลับถ้า
เคล็ดลับ เคล็ดลับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับถ้าอย่าง
ถ้านี่ล่ะกำลังสิบอกต่อไปนี่ล่ะให้ตะกร้ามันขึ้นก่อน
อ๋อ นี้เราโชว์ได้เราโชว์ได้
เราก็จะบอกไม่ได้ไง
นี่คืออย่าง BB นะครับ
BB แบรนด์
ได้
พิตตี้เกิลนะครับผม
พิตตี้เกรลนะครับพิตตี้เกรลนี่
แมน
เป็นหลอดแบบนี้นะจาก ml นี่
500
100 ml นะครับผมสามารถขึ้นเครื่อง
500
100 ml นะครับผมสามารถขึ้นเครื่องได้เลยนะครับผม
100มิลลิลิตร
100 ml
มิลลิลิตรแหมกับ
ml ml
น่ะนะภาษาอังกฤษภาษาไทยมิลลิลิตร
เอาบอกโมโหเนาะเขาเอิ้น ml เนาะ
นี่ลองท้าบึง
นั่นขึ้นถามหาตะกร้าแล้วมานี่เพิ่นขึ้นไผเลยสิขึ้นให้มานี่เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นขึ้นตะกร้าให้เพิ่นเด้อ
ถามได้พี่น้อง กลิ่นหอมมาก
ถ่ายอ้ายนี่เร็วๆจะถ่ายแต่ของไอ้มันเฮง พอท่านเดี๋ยวพอแล้ว
นี่พี่น้อง
นี่ เราลงมาแล้วนะครับผมผิวสีแทนนะครับผมเป็นผิวเอิญน้ำผึ้งผิวเหลืองผิวลืม อันนี้คือดีบอสเคยบอกแล้วครับบอสแจ้งมาแล้ว
อันนี้ดีจริงไม่ติดขนกันน้ำแมนครับนี่เห็นมันพี่น้อง
เขาก็ลูบไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องลูบจนมันเข่าทีเข่าทาง
แมน รอยสักนี่มันจะประกบเลยนะ
โอ้ย เอาลีโอ
นั่น
ไปเอาสีมาทาไอ
เห็นบ่ล่ะ มันเห็นบ่ขาวก็ค่อยอีก
มันยังว่าในเขาผิวถูลงไปทุกคน มันก็บ่ได้ขาวปานนั้นหรอกเว้ยมันพอได้เข้ากัน
ถ้าก่อนขึ้นเวทีนี่ ข่อยแนะนำเจ้าเลยนี่ถ้าก่อนขึ้น
เนี่ยมันกันแดดได้ด้วยนี่กันรังสี UV ได้ด้วยนะครับผม
กันน้ำด้วยกันเหงื่อ
อุ้ยคือหอมแถววะ
หอมมีกลิ่นหอมนะครับนี่ พี่น้องเดี๋ยวรอตะกร้าแป๊บหนึ่ง นะครับ
ด่วนเลยท่าน กล้อง <coughs> กล้องเลี้ยงน้องไส้น่ารักขอบคุณครับ เอานิกกี้คือว่าฮัลโหล
ไปไหนเออ
ขึ้นตะกร้าให้ข่อยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
บีบีและบีบี มันจักบาทนี่เขาขายจักบาท
79 บาท
ฮะ
79 บาท
มันว่าเป็นขนมปังนี่
พาร์ท
อีหยังอ่ะมันคืออีหยังอ่ะ
บีบีเนี่ย
คอลลาเจนบ่แม่นติ
บีบี
ซี เอาเดี๋ยวแป๊บนึงมา
ว้าว
บีบีมันต้องใส่อีก
ตำปลาตำดงไป บีบีนี่พ่อนะ
บีบีได้อีกมันบ่เป็นของอันฟิตติเกิลตี
พี่ติ๊กเกอร์นี่แหละ
เออก็ 79 บาท
นี่พี่น้อง ฮะ
79 บาท79 บาท
เอา
CNE บ่แม่นบีบีฮะมึง
เอามันเขียนว่าบีบีนี่แหม่
มันเป็นเซรั่ม CNE เซรั่มไฮยาพิติเกิลแล้วก็ สบู่ พิติเกิล
บอแมนมือนี้บอมีเซรั่ม
มือนี่มือซีลำนี่เจ้าอะไรกลุ่มบ่นี่
บอเลยอะ
โอ้ เพราะว่าไล่กลุ่มเขาไม่ได้แจ้ง
ส่งมาส่งมา ก็ได้แจ้งให้ว่าได้เพิ่มตะกร้าให้เอามา
มาแล้วบตะกร้า เพิ่มได้อยู่มันมีเพิ่มบ่นี่มันให้ขายบ่นี่
ตะกร้าก่อน ให้ขายด้วยที่เพิ่มให้นี่
บีบีพยาบาลแล้วขายจักบาทวะ
98 บาท
98 บาท
มือนี้ถือกว่านี้อีกพี่น้อง
แล้วส่ง
แม่นอยู่บ่
แมน
มันหามันแพงกว่าเก่าอีกได้ไหน
เอาเดี๋ยวจ่ายให้
ปักตะกร้าที่ละผู้ใดขายอยู่นั่น
เฮ้ย
<laughs>
ยังก่อ
ผู้ใดขายอยู่นั่นคือว่าปักตะกร้าสั่น
เอามันปักบ่ได้มันต้องให้ศูนย์การค้าปักให้
โอ้ยสู้กับเพิ่มของเข่าตะกร้าหามเนี่ย
มันไล่แล้วนั่นนี่มันได้ได้สนะ
มันกัดเพิ่มอยู่ในไร่นั่นล่ะก็กดเพิ่มเป็นบ่กดพอไล่เพิ่มแล้วก็กดไปที่ตะกร้าตะกร้าเสร็จก็ไปบวกที่ตะกร้าหาร้านค้า
มันมีบ่ล่ะเขาบ่ได้เขาได้เพิ่มให้บ่ล่ะ ข้าวหนึ่งนะครับพี่น้อง
โอ้ยหน่อยมึงเดี๋ยวสิเพิ่มให้ ซื้อสินค้าไว้อย่าง
บีบี นั่นบ่มีนะมันมีแต่สบู่บาดนี้กับอันนี่
เออเดี๋ยวสิเพิ่มให้นี่เดี๋ยวสิเพิ่มให้
เพิ่มมาเพิ่มมา
ครับ
เออเออเอา
สิได้ขายบ่นี่โอ้ เป็นหยังคือบ่อ่านไล่กลุ่มไล่หยัง
เออ
เบิ่งที่ไหนพี่น้องท่าเข้าไปแล้วไหม เทิงๆนี่ยังบ่ทันได้ฮอดเด้นี่
มันเห็นในเฮาออร่าพี่น้อง
เอา คือเป็นไปได้ แล้วก็เนียนเขาก็ไม่ได้ผิวเลยเด้บ่ติดคนพร้อมไหม ใส่ของลีโอมาแท็กกันดู
บ่ติดคนคือกัน
เอา
เห็นบ่สีผิวซ้ำกันแล้ว เบิ่งในกล่อง
โอ้
เคล็ดลับนางฟ้าตัวนี้
บีบี
ได้แล้วบ่เพิ่มเข้ามาแล้วบ่
กำลังไง
โอ้ยแม่นข่อยศูนย์แล้วบ่วันนี้
บ่ได้เปิดเสียงแจ้งเตือนไลน์
อืม
ขาวแต่ตอนท่าเป็นบ่ <laughs> บ่ล่ะเนาะ
มา
ก็ขาวตลอดล่ะเนาะ แต่ว่าตอนทาเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับผมให้มันมีอัพผิวขึ้นมานะครับให้มันมีออร่าขึ้นมา
เราจะอัพ เป็นโทน อันนี้จะมากกว่า tone up นะคะเพราะว่ามันเป็นครีมบำรุงผิวด้วยแล้วก็เป็น BB นะครับเขียนบอกเลยว่าเป็น
แมน แมนครับ
BB นะครับมันเป็น tone up
บำรุงผิวด้วยเด้อ
ใช่
แมน
กลิ่นหอม
กัน แดดพร้อมเด้กันรังแสง UV ผู้เด้ พี่น้อง
เอาสีขาว
ออกซะก่อนเพราะว่ามันขึ้น
พี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ตายแล้วบัดนี้
<coughs> มื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านมาได้มาขายนะครับกับกดซอยลูกบ้านเนี่ยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขายมาแล้วเพิ่นก็ได้ให้ลูกบ้านมา
แมน
ไกล
ขายเติมอีกเพราะว่าเจ้าฮูวานี่เพิ่นเป็นสปอนเซอร์เดินทางไปกับเฮาเด้
ขายเพิ่มอีก แม่นซะบ่
แม่ซีซั่น2นี่เพิ่นไปน้ำเฮาเบิร์ดทุกอย่างที่เฮาไปทุกงาน
ฟาดเพิ่นขึ้นรถคันไหน
บ่ได้ไป บ่มีอะไรสั้น
อ๋ออัน
บ่ได้ไปแบบนั้น
ผลิตภัณฑ์แม่นบ่แบรนด์สินค้านะครับผม
แมนผลิตภัณฑ์ เพื่อนสนับสนุนเฮานะครับขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะครับ Pretty Girl
พี่เจอของพี่เฟิร์นเนาะ
แมนครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ไผนอนสิขึ้นให้ได้บ่นี่ตะกร้าข่อย
เดี๋ยวกำลังหาร้านซื้อร้านขาย
โอ้ตายแล้วบัดนี้
พี่น้องผู้ใดมีผิวแบบว่าดำแดดดำด้านอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมาะเลยนะครับเหมาะแนะนำ
อันนี้เอาไว้ก่อน เฮามาเอานี่เลย นี่ สบู่
เพิ่มให้แล้วเพิ่มให้แล้ว
เพิ่มแล้วบ่
เพิ่มแล้ว
สบู่เฮ้
นี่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 
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เอา
คือถือแท้
เอียงนี่
ถือบ่เมลานี่บ่
แม่แล้ว
เห็นพี่น้องเห็นแล้วบ่ครับพี่น้องครับ
ปักหมุดไปปักหมุดไป
ปักแล้วจ้า เห็นแล้วบ่ครับเห็นแล้วใครเห็นแล้วพิมพ์มาเห็นนะครับ
ขอลอง
เห็นแล้วบ่ครับเห็นแล้วบ่ ใครเห็นแล้ว คอมเมนต์มาให้ดูหน่อย จ้า เอ๊ะ ถูกจำกัดแล้วบัดนี้โอ้ตายแล้ว
มีแล้ว
ไปอย่างมานี่ไปเฮ็ดอีหยังเยอะ
<coughs> เห็นแล้วเจ้าท่าน
ไปเฮ็ดอีหยังที่ทอดขายเยอะ
มีแล้ว
โอ้ยอย่าพาออกจากนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดหัวใจกดอัน กดข้อหน้าจอได้เพราะว่าตอนนี้ อันนี้แล้ว มันนั่นแจ้งเตือนผมมาแล้วมันพี่น้องสิบ่ได้เห็นเด้พี่น้องสิบ่ได้ชื่อ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
โอ้ยขอบคุณเจ้าของ ฝากกดหัวใจรัวๆมาขอแสนดวงนะครับมาขอแสนดวงตอนนี้ ผลิตภัณฑ์เฮาจักบาทลีโอ
เขาขายเป็นเซตเด้
บ่ห้องขายเป็นเซตบ่ไหนใครกดได้
แมนครับ